ในวันที่เก้านะครับผมได้กลับมาที่คาเฟ่แล้วก็เจอคนสุ่มผลอีกหนึ่งครั้ง ผมก็เลยได้ทำการสุ่มผลไปอีกครั้ง อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ ปรากฏว่าครั้งนี้ผมได้แมกมาผลลาวา เฮ้ย ใช้ได้แต่ผมนั้นไม่ได้สนใจผลนี้ ผมโยนทิ้งเหมือนเดิม วันที่เก้าที่สิบที่ผมมีแผนว่าผมจะลง raid boss หา fragment เพิ่ม ผมจึงเตรียมพรรคพวกเพื่อไปลง raid boss ในวันที่เก้าและสิบผมได้ทำการเดินมาหาทีมเพื่อไปลง raid boss ในเซิร์ฟธรรมดา แต่ระหว่างทางที่ผมกำลังเดินไปที่ raid boss ผมได้เจอบุคคลคนหนึ่งเอ้ยสวัสดี แต่เขานั้นไม่คุยกับผมเลย ผมเลยพิมพ์ไปว่า Hi bro kill me ฮะ ฮะ คนบ้าอะไรสั่งให้ kill me เอาเอากูตาย ผมไม่เอา ผมจะไปลง raid boss เขาตามผมไม่หยุด นี่คืออุปสรรคในการลง raid boss ในเซิร์ฟธรรมดาของผม ผมยังคงบินต่อไปเพื่อหนี แม่งตามกูไม่หยุด ตามไม่หยุด ตามผมไม่หยุดเลย What the fuck ผมเลยนะคิดไปคิดมาว่าผมจะสวนเขา มานี่ดิ มานี่ดิ อะ แต่ผมใช้ skill X ตกน้ำตายเอง What the fuck แต่ผมไม่สนใจ raid boss ละ เพราะผมมีของที่ต้องไปทำนั่นก็คือการตีโรงงาน เออจบแล้วแต่ผมไม่ได้ของอะไรเลย โอ้เสียเวลาการตีบอสจริงๆ และในวันที่สิบตอนเย็น ผมได้เดินทางเพื่อไปตี raid boss ใหม่อีกครั้ง ผมได้มาที่ raid boss แต่ผมหารู้ไหมว่ามันไม่มีใครเลย โอ้ย เมื่อกี้ก็มายากตอนนี้มาแล้วไม่มีใครแล้วจะหมดวันละ โอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อวันที่สิบเอ็ดในวันที่สิบเอ็ดนี้ผมได้เดิน ผมได้เดินมากับใครก็ไม่รู้ในวันที่สิบเอ็ดเขาซื้อตั๋วผมก็เลยแอบเข้ามากับเขาด้วย แล้วเขาก็เขาเขาหายไปไหน เฮ้ยแล้ว monster ทั้งหมดนี้เป็นอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น What ผมงงอยู่นานว่านี่คืออะไร หลังจากนั้นผมก็ได้เห็นตัวเขาลอยอยู่บนฟ้า ผมเลยได้พิมพ์ถามเขาไปว่า what is going on ฮะ แต่พักพักหนึ่งผมก็เห็นว่ามันเสร็จแล้ว หนึ่งเกาะมันเกิดอะไรขึ้นหายไปไหน เอ้า sky jump สองเสร็จเฉย What the fuck ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะไปดูชื่อเขาและทำการกด report What is your name หนึ่งสอง y หนึ่งสอง y นี่ คนนี้ report อ่า cheating hacker ไม่ใช่ ban please และผมได้ทำการกดออกเซิร์ฟ และในวันที่สิบสอง ผมคิดว่าผมจะออกเรือเพื่อตามหาเจ้าทะเล เพราะว่าผมนั้นไม่อยากลง raid boss แล้ว เรื่องเมื่อวานนั้นทำให้ผมตกใจมากที่เจอ hack ผมได้ซื้อเรือและล่องหาเจ้าทะเล เฮ้ยมึงนั่งสินั่งนั่ง เออ ผมผมได้ล่องเรือนานถึงเจ็ดวันจนถึงจนผมมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ย เจ้าทะเลก็ไม่เกิดสักที ผมเลยมีแผนว่าผมจะว่าผมจะขับกลับ แต่แม่งไกลเหลือเกิน ผมเลยขับทางนี้ต่อไป ผมมาถึงตรงนี้และผมเจอคนที่ชื่อว่า Luxury Boat Dealer ผมได้กดพูดคุยกับเขา แต่หารู้ไหมว่าเขาเป็นคนหลอกขายเรือให้ผม กูเพิ่งมีเรือกูกูได้เรือใหม่แล้ว ผมเลยเดินขึ้นไปด้านบน นี่ผ่านมาเจ็ดวันแล้วเหรอเนี่ย นี่กูอยู่ในน้ำนานถึงเจ็ดวันยังไม่เจอเจ้าทะเล What และในวันที่สิบเก้าผมตัดสินใจว่าผมจะมาหาเจ้าทะเลต่อ แต่ผมได้เจอกับอาคาอินุ หน้าหน้าคอมพิวเตอร์ What the fuck ผมตัดสินใจ What เขาหายไปแล้วผมตัดสินใจเดินกลับ ที่อาจจะมีผีหรือเปล่า กูกลับละ เดี๋ยวเขามาใหม่แล้วกัน แล้วในวันที่ยี่สิบผมได้เข้าเซิร์ฟ ไปดูโดจินไป โอ้โห อ่านจนเบื่อละ What แต่ผมนั้นไม่ได้สนใจเพราะว่าผมต้องการหาเจ้าทะเล ผมจึงเดินไปที่ท่าเรือจุดเดิม ผมได้ขับหาเจ้าทะเลอยู่สักพัก ผมได้ขับเรือวนไป สิบวันก็แล้ว ยี่สิบวันก็แล้ว ยี่สิบห้าวันก็แล้ว ยี่สิบเก้าวันก็แล้ว ก็ยังไม่เจอเจ้าทะเล จนผ่านไปถึงวันที่ห้าสิบ ในวันที่ห้าสิบผมได้เปลี่ยนเรือ เรือนั้นมีความเร็วกว่าเดิม และอาจจะเจอเจ้าทะเลในเร็วๆนี้ ขณะที่ผมกำลังขับไปผมได้ยินเสียงอะไรเว่วๆจากข้างหลังผมเลยหันไปดู เฮ้ย เจอมังกรบินได้ เฮ้ย เจอเจ้าทะเลด้วย ผมเลยได้ทำการปราบมันในวันที่ห้าสิบ พร้อมกับมังกรตัวสีดำ เอ้า เอามันไปไหนอะ เฮ้ย มาแล้ว มานี่ดิ มานี่ดิ กูใช้เวลาหามึงนานมาก เออ เอะ ตายแล้วเหรอวะ ฮะ มันตายหรือมันหายวะ ไอ้เหี้ยกูใช้เวลาหาเป็นเดือนเพื่อเรื่องแค่เนี้ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ย เออพอกันทีกับวันที่ห้าสิบในวันที่ห้าสิบเอ็ดผมได้เจอบุคคลเดิม ที่ช่วยผมตีเจ้าทะเล ผ้าคลุมเขาเท่จังวะ ผมยืนมองหน้าเฮ้ยเขาส่ง question mark ให้ผม ผมก็เลยส่งกลับ เฮ้ยเขาท้าผมหนึ่งหนึ่ง ผมเลยพิมพ์กลับไปว่า ก็มาดิวะ ผมเดินออกไปและพร้อมที่จะสู้กับเขา มาดิมึงมามึงมามึงมา มึงมามึงมามึงมา ผมได้สู้กับเขาอยู่นาน มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ ทำไมเขาไม่ตีผมเลยวะ เฮ้ยกูตาลายแล้วเนี่ย มึงไม่ตีกูหน่อยอ่ะ What What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรเขาทำอะไรวะ What What the fuck ทำไมเขาทำอะไรเขาไม่ตีผมวะ ทำไมเขาไม่ตีผมนี่ <laughs> ทำไมตีไม่ได้ ผมผมลืมผมลืมเอาแอร์ไลน์เขาออก มาต่อเลยครับต่อเลย เออ อุ้ยเมื่อไหร่มึงจะตีกูดิ ไฟมีไฟเขียนผิด ไฟมี มันโอ้ยโอ้โห โอ้ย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  โอ้ย หลบ หลบได้ครับพอดีผมเซียน หลบ นี่ไงนี่ไง โอ้ย เดี๋ยวล่างก็หมดนี่ไงพูดปุ๊บล่างหมดละ โอ้เมื่อไหร่จะฆ่ากันตายสักที ผมใช้เวลาสู้กับเขานานมาก เอาอีกแล้วเขาเอาอีกแล้วครับทุกคนเวียนหัว โอ้ยโอ้ย ผมได้ทำการหยุดสู้กับเขา ผมสู้กับเขานานถึงยี่สิบวันแต่ก็ไม่รู้ผลสักที ผมเลยตัดสินใจขอเขาเป็นเพื่อน ไฮ ผมถามเขาว่ามาจากที่ไหน I'm from ประเทศไทย What the fuck I'm from ประเทศไทย เราอย่าตีกันเลย คนไทยด้วยกัน โอเคปะ ผมได้ทำการสงบสติอารมณ์กับเขาและพูดปรับทุกข์กัน แต่เขานั้นพิมพ์ภาษาเอเลี่ยนมา ไม่ต้องรีบเปลี่ยนภาษาก่อนใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์ คนไทยเหรอ กูพิมพ์ กูพิมพ์ภาษาไทยนะ กูคนคนอเมริกาไม่ได้กูพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย และในวันที่เจ็ดสิบเอ็ดผมได้ทำการออกเรืออีกครั้งเฮ้ยสถานที่นี้มันคุ้นๆว่ะ เป็นคนที่เคยเจอเพื่อนในเมื่อวานเลย เฮ้ย ผมเจอเพื่อนคนนี้อีกแล้ว จุดประสงค์ของครั้งนี้คือ ผมอยากเป็นราชาโจรสลัด ผมขอชวนเขาเป็นลูกเรือกัน สนใจเป็น ทีมเดียว กับเราไหม นี่เขาไปไหนวะเนี่ย ทีมไหนเราจะเป็นราชาโจรสลัด กัน สนใจไหม สนใจเป็นราชาโจรสลัดด้วยกันไหม เฮ้ย มาเลย เราจะ ฆ่าบอสที่นี่ ให้หมด เฮ้ย เขียนผิดแล้ว เราจะเป็น ราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว Let's go ตามผมมา เฮ้ย เราต้องรับพันธมิตรก่อน ตามผมมา เฮ้ย ผมได้อะไรมาเนี่ย จิตเทแต่ว่าผมมีอยู่แล้วดิ ผมไม่สนใจ ผมยังคงไปฆ่าคนต่อไป บอสตัวนี้นั้นแข็งแกร่งมาก ผมกับเพื่อนเกือบเอาไม่ลง ในที่สุดมันก็ตาย เหลือบอสอีกสองตัวก่อนที่เราจะเป็นราชาโจรสลัด What What the fuck <laughs> What the fuck บอสตัวสุดท้าย และนี่ก็คือบอสตัวสุดท้าย ใช้เวลาการตี สิบเก้า วัน และนี่จะเป็นตัวสุดท้ายในวันสุดท้ายของเราจะครบ ยี่สิบ วันพอดี มา เอาแม่งเลย เจ้าโดฟามิงโก้ โอ้ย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  เฮ้ย นี่คือร่างจริงของแกสินะ โอ้ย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  มันเอาผมตายด้วยความที่ผม ผมซื้อใบเกิด ผมซื้อใบเกิดมาไว้ทำให้ผมนั้นมีชีวิตที่สองได้ ผมกลับเข้าไปอีกครั้งเพื่อไปช่วยเพื่อนของผม ผมมา last shot และผมก็ได้ mastery มาสองเลเวล ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบ วัน เข้าสู่วันที่ เก้าสิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ดูดูมายากลมายากล
อะไรของมึงเนี่ย
ตื้อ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 